เดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการครับประจำศึกเพชรยินดีค่ำคืนวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างนักชกมุมแดงครับ นักชกจากจังหวัดพิษณุโลกครับเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่ครับ พบกับโชคนิรันดร์ ดาบรันสารคามครับจอมบูจอมตะลุยจากศรีสะเกษครับ นักชกมุมแดงครับปีนี้อายุสิบเก้าปี เด็กหนุ่มจากพิจิตรครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสุภานันท์ต๋องขาวเชียงใหม่ครับ มีคุณเมย์เพชรสุภานันท์แล้วก็พี่ต๋องขาวเชียงใหม่ครับให้การ ครับมวยคู่เอกนำรายการ เพชรมนตรีมุมแดงครับ เข้าหาครับเพชรมนตรี
ศอกอันตรายด้วยนะครับคู่นี้
ในระยะระหว่างการก็ยังไม่เน้นยังไม่เค้นอะไรออกมามากมายครับ
แต่ก็ถือว่าคู่นี้ก็เริ่มออกอาวุธกันตั้งแต่ยกแรกนะครับพยายามจะขยับ
พยายามเจาะฐานล่างเข้าไปก่อนครับ หมดยกที่หนึ่งครับ รายการประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ เพชรมนตรีมุมแดงครับโชคนิรันดร์มุมน้ำเงิน ยกแรกก็แลกอาวุธกันหอมปากหอมคอครับมายกยกที่สองครับมาแล้วครับได้
อ่าลำตัวมาแล้วครับจับได้เกี่ยวเกี่ยวสิจ้าพี่ห่างครับอย่าให้ห่างเสียวครับวันนี้นี่ครับหมัดขวามาต่อยหมัดคืนครับเกลือจิ้มเกลือไป หมัดหนึ่งสองครับยกที่สองครับนี่ครับแม่แปะสักทีหนึ่งครับเอาหมัดซ้ายมาครับ ข้างล่างแล้วก็ซ้ายหมัดข้างบนครับหมดยกที่สอง ก็ลูกสาวนะครับ งานผมสามสิบแล้วไปแย่งของเด็กได้ไหม
ก็ลองดูครับ
<laughs> ไม่กล้าลองเลยพูดคำเนี้ย
ไปร่วมงานกันได้ครับพรรคพวกของบำมัดของตันครับ
ครับ
อ่ะไปชมบนเวทีครับ ยกที่สามครับคู่เอกนำรายการ
เริ่มจะเบียดจะปล้ำ
เพชรมนตรีนี่แม่โยธินมาด้วยความหลากหลายครับกระแทก
ดูครับวันนี้โชคนิรันดร์หรือว่าโยธินตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับแต่ตอนนี้จับตาครับจะครบยกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเตะปัดโต้คืน
เอ้ย
นี่แหละครับมาแล้วครับ
ครับ หนักทั้งคู่อ่ะ
พลาดโดนของใครก่อนโอ้ ขยับเข้าไปออกแข้งขวา
บรรยายไม่ทันครับลูกนี้จังหวะฉายของเพชรมนตรีครับ
รับมากๆแขนห้อยได้นะ <laughs> เจอแข้งนะครับอ้าวเจาะล่างคืนไปครับจับมาต่อยท้อง เกี่ยวมาต่อยขวาครับความทนทานใครหนักใครแม่นกว่านั้น เสียตองขาวเชียงใหม่ครับน่าจะติดตามรับชมอยู่
เกมนี้เปิดกันสนุกแน่นะครับขยับเข้าหาแล้วนะครับโยธินไม่สนแล้วครับ เริ่มจะเจ็บจะจะโมโหเหมือนกันมีแข้งขวาโต้คืนนะครับเอาเพชรเพชร
ซ้ายหน้าทีบเอาซ้ายหน้าเตะเอาเจอแข้งของโยธินครับเอาทีต่อที
โยธินนี่ต้นน้ำแรงยังดีครับพยายามชิงเดินเอาทิ้งหมัดขวาเข้ามา พยายามต่อยหมัดมาโอ้โดนแล้วหน้าสะบัดหน้าแงนหน้างายครับเพชรมนตรี โยธินเล่นเกมขึ้นมาครับเอาละครับกรรม
ไว้ก่อนเตะแล้วทีบอ้าวหมัดหมัดมาแล้วเฮ้
โอ้โห
อ่า
ดูว่าเวลาเดินเบียดเดินทำก็ทำได้ดีเลยนะครับโยธิน บูแล้วนะครับกล้าแลกกล้าดวลนะครับไม่สน
ครับ
ขวาเตะเจาะไปก่อนโอ้ยหมัดขวาครับแม่เอาต่อยคืนดิ
อย่าทำเป็นล้อเล่นครับเพชรมนตรีหมัดมวยนะครับเป็นร้องของแบบนี้เดี๋ยวก็จุกได้ครับเอาละครับเอาครับเพชรมนตรี
นะ โอ้ยศอกมาอีกแล้วโอ้โหโยธินครับหมัดมาศอกมาได้ลุ้นเลยครับ เอาละมีได้มีโดนเหมือนกันนะไม่เขาก็เราแล้วชั่วโมงเนี้ยครับต้องเสี่ยงแล้วครับ อ้าวโอ้โหอ้าวจิเก๋ยกนี้แหมยกระดับเกมการชกดีมากๆเลย
นะครับมวยคู่นี้นะครับมาตามกันต่อนะครับโยธินหรือโชคนิรันดร์ฝ่ายน้ำเงินก็ไปอ่ะโอ้ดูตีทำให้โยธินนั้นได้ใจเลย
สองดอกครับถือว่ามาดีครับวันนี้ยกที่ห้าอ้าวเตะซ้ายเข้ามาขวางแล้วผลักออกเตะขวาครับเพชรมนตรีเอา
เสียงเชียร์มวยรองดังเหลือเกินครับ
เพชรมนตรีมีออกแข้งขยับเข้าไป โอ้ดูว่าก็ยังไม่ละความ
รอโต้รอบวกเอาครับต่างฝ่ายต่างแลกหมัดกันมาแล้วครับอ้าวเตะขวามาเพชรมนตรีวางแข้งขวาแล้วพับเอาไว้กระชากแล้วเตะขวามาโอ้โหลูกนี้คามุมนะครับ วัดดวงกันไปครับตอนนี้ครับหมดยกสุดท้ายครับเอาละครับมุมแดงครับ เพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ตองขาวเชียงใหม่ เฉือนชนะคะแนนไปในท้ายที่สุดครับ